สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาววันนี้เนาะค่ะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางตำลาววันนี้เลยเนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊ฟองเบียร์เพิ่นบอกว่างวดนี้รูด 6 เนาะจ้ะ 62 65 68 เม็ดเดียว 63 สามตัวคือ 136 จากแนวทางเจ๊ฟองเบียร์ตำลาวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตีเนาะจ้ะเนาะ 12/9/65 อาจารย์นอตตีบอกว่ารูด 5 58 เม็ดเดียวเนาะจ้ะ แล้วก็ 53 38 50 54 59 สามตัว 583 530 และ 580 จากแนวทางอาจารย์นอตตีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ เขาเจ้าว่างวดที่แล้วอาจารย์ชวโรจน์เข้าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น 1 4 5 ฟัน 1 ค่ะ 14 18 19 84 และ 95 จากแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮง หนุ่มเฮงเข้าดีเด้พี่น้องขา หนุ่มเฮงงวดที่แล้วก็เข้าเนาะจ้ะ หนุ่มเฮงเข้าเพิ่นบอกว่าเด่น 6 กับ 9 เนาะจ้ะ 98 97 93 96 95 36 26 68 67 65 สามตัวคือ 3 9 7 9 2 6 เน้นๆ 26 กับ 97 พี่น้องจ๋า 36 ตรงกับเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะเนาะ กะ 68 ตรงกับอาจารย์นอตตีบ่พี่น้อง ก็หรือว่าหาใจเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งต่อไปอีกเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดจันดาราเนาะค่ะ แอดจันดาราลาวบอกว่าวิ่งรูด 3 กับ 5 เนาะจ้ะ วิ่ง 3 วิ่ง 5 มาเบิ่งสองโตเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง 30 31 32 33 50 51 52 53 สามตัวคือ 753 853 953 723 823 923 สองโตเน้นๆ คือ 23 กับ 53 อันนี้คือแนวทางตำลาวของอาจารย์จันดาราเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางผู้ใดรอค่ะพี่น้องคะแอดพฤหัสเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเข่าค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเพิ่นเข่า49เนาะจ้ะเม็ดเดียวแอดพฤหัสงวดนี้คือ80เนาะจ้ะ3ตัวก็มี689 690 680แล้วก็เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า89 90และ80แต่เม็ดเดียวเพิ่นคือ80เนาะจ้ะจากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่ากัน68นำแม่เด้อซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะแอดแมงปอบอกว่าเด่น3 8 2 2ตัวคือ29 39 28 38 23 25 35 89 3ตัวคือ428 538 935และ823จากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์ให้มาลูดหาอีกค่ะพี่น้องคะ51 53 54 56และ57ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้คือ53เนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นๆ56กับ57ว่าซั่นจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า3ตัวคือ756จากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มา59 65 55จัดไป59เม็ดเดียวแขนๆ59จากแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าไปบักอย่างเร็วค่ะพี่น้องคะเพราะว่าก็ยังหลายชุหลายเวลาหลายอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้46งวดนี้ให้45 45ตรงกันกับหลายอาจารย์เนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางของลุงนินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3ตัวว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วให้946ออกตัวกลับเนาะจ้ะ46 49ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นให้610 2ตัวคือ10 16 46และ18จวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิงเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะเนาะแม่สุรีเล่าให้มาจ้าพี่น้องจ้าแม่สุรีเล่าว่างวดที่แล้วแล้วเข่า94เนาะจ้ะ49เนาะจ้ะเนาะงวดนี้เด่น3จ้ะมี31 32 34และ35 3ตัวคือ30 30 36เนาะจ้ะเน้นๆคือ36ฟันเม็ดเดียวคือ36เนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแม่สุรีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะแอดรัชนกงวดที่แล้วแอดรัชนกให้เข่าเนาะค่ะพี่น้องคะแอดรัชนกเพิ่นให้เข่าจ้าเพิ่น ให้เข้า49ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้แอดรัชนกเราบอกว่าเด่นรูด5ตัวเดียวเนาะค่ะรูด5ข้างบนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเบิ่ง3ตัวแอดรัชนกเนาะจ้ะมี851 853 654 657เด่นบน5อันนี้คือข้างเทิงนะพี่น้องยายไปซีสิบอกให้เนาะ51 53 54และ57นี่คือแนวทางบนเนาะจ้ะแนวทางล่างเพิ่นจะเป็น68 86และ36 63เท่านั้นตรงกับเจฟองเบียร์เนาะจ้ะ63 36แล้วก็86ตรงกับของผู้ใดอีกจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของ เจฟองเบียร์ แอดรัชนกตรงกันกับ36กับเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะจ้ะ53 59 63และ69 3ตัวคือ053 159 763 869รูด5กับ6เนาะจ้ะพี่น้องจ้า63ตรงกัน63 53ตรงกันหลายอาจารย์มากเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินชุดเต็มจ้าพี่น้องจ้าชุดเต็มลุงนินเพิ่นบอกว่า3ตัวเพิ่นเนาะจ้าเด่น5กับ6เนาะจ้า5กับ6อีกแล้วพี่น้อง054 160 0 604เนาะจ้ะ2ตัวเพิ่นก็01 04 60 61 54 74ว่าซั่นแล้วก็กันเบิ้ล55ว่าซั่นจากแนวทางของลุงนินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้าเนาะแนวทางอาจารย์บอบ่อแก้วรูด5จ้ะพี่น้องจ้า05 95และ85เนาะจ้า3ตัวคือ505จากแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของ @KE เนาะจ้ะ @KE เพิ่นมีบนมีล่างเด้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้ ตำลาวมานี่งวดที่3เนาะจ้ะส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นจะเข้าเด้อพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า วิ่งบน5กับ9ฟัน5เนาะจ้ะเพิ่นเลยจับให้มา65 05 25 69 09 29พี่น้องเพิ่นขีดเส้นสีแดงไว้65 25และ29คือตัวเด่นเนาะจ้ะข้างล่าง3กับ2ฟัน3เนาะจ้ะเพิ่นจับให้มามี73 83 93 72 82 92พี่น้องจ้า83 93และ92คือตัวเด่นของอาจารย์ @KE ตำลาววันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพซีกะยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า